ทำไมเราต้องเรียนรู้ในการปั้นแบรนด์ด้วยครับปอน
ไม่ได้ง่าย ตลาดความงามไม่ได้ง่ายเลย มีหลักที่ต้องรู้เยอะมากตั้งแต่ตั้งต้นผลิตจนถึงการทำการตลาด คุณมีความรู้มากพอจะแข่งตลาดนี้หรือยัง มาเรียนคลาสเนี้ยคุณจะได้รู้โดยที่ไม่ต้องไปเจ็บเองพลาดเอง รู้เส้นทางที่ถูกต้องว่าทำไงให้ทำแล้ว success
หลายๆคนจะเดินมาด้วยการที่บอกว่า product ตัวเองดี แต่ว่าจริงๆ แล้ว step นี้มันเป็นแค่ step แรกจาก 5 6 7 step ที่จะไปต่อ ดังนั้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเสียดายที่ product ดีแต่ว่าพังไปซะก่อนเพราะว่าวางการตลาดไม่ดีหรือว่าปั้นแบรนด์ไม่เก่ง และนี่นะครับก็เป็นที่มาของการที่ผมชวนปอนมาทำคอร์ส Beauty Biz Blueprint ซึ่งก่อนอื่นที่เราจะไปรู้ว่าคอร์สนี้สอนอะไรบ้างเดี๋ยวจะให้ปอนแนะนำตัว ซึ่งบอกนะครับว่าปอนเป็นโค้ชคนหนึ่งที่เก่งมากๆครับ
ผมปอนครับ กันนภัทรรุ่งสวัสดิทรัพย์ครับ เป็น CEO ของร้าน Castle C ร้าน multi-brand เครื่องสำอางไทย มีรวมแบรนด์ไทยไปมากกว่า 300 แบรนด์ครับ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาการตลาดแบรนด์เครื่องสำอางสกินแคร์ต่างๆนะรวมถึงเป็น Line Certified Coach ด้วยครับ
และผมหมอกิมเป็น Line Certified Coach แล้วก็เป็น TikTok Expert ซึ่งแบรนด์ใหญ่ในโลก online นะครับจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับความงามเนาะไม่ว่าจะเป็นยอดหลักร้อยล้านหรือพันล้าน ผ่านมือผมมาหลายสิบแบรนด์แล้วนะครับ ซึ่งผมและปอนนะครับทั้งสองคนจะมาสอนในคอร์สนี้ครับ ซึ่งคอร์สนี้เราจะแบ่งเป็น 4 part ซึ่ง part แรกนะครับเราจะพูดถึงการปั้นแบรนด์ทำยังไงให้แบรนด์แตกต่างทำยังไงให้ขายราคาดีได้โดยที่ไม่ต้องตัดราคาอย่างเดียวนะครับส่วน part ที่ 2 ก็จะเป็นการปั้นช่องทาง online ซึ่งตอนนี้ช่องทาง online มีเยอะมากๆเราจะได้รู้ว่าช่องทาง online แบบไหนเหมาะกับสินค้าแบบไหน และควรใช้กลยุทธ์แบบไหนในแพลตฟอร์มนั้นๆครับ
part ที่ 3 จะเป็นเรื่องของการวางแผนการเข้าร้านออฟไลน์ ควรเลือกยังไง แบบไหนให้เหมาะกับแบรนด์เราครับ part ที่ 4 นะครับ จะเป็นเรื่องของการทำการตลาดเครื่องสำอางสกินแคร์อาหารเสริม ว่าตอนนี้ต้องทำการตลาดยังไงบ้าง KOL Marketing ดียังไงสำคัญแค่ไหน นอกเหนือจาก KOL แล้วต้องทำยังไงอีกบ้างสำหรับการตลาดใน industry นี้ครับ
ซึ่งคอร์สนี้จะเป็นคอร์ส online เรียนผ่านไลฟ์สดดูย้อนหลังได้ตลอด ซึ่งเราจะเรียนกันในวันที่ 8 9 10 11 พฤศจิกายน เวลา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครับ คอร์สนี้นะครับราคาเต็มอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าสมัครก่อนวันที่ 7 พฤศจิกายน เหลือเพียงคอร์สละ 3,900 บาทฮะ ใครที่สนใจสมัครอยากปั้นแบรนด์ความงามให้ติด ไม่อยากให้ตายก่อนที่แบรนด์จะดัง สมัครได้เลยที่ Line Official Account นะครับ Drgim.salesarm ครับ แล้วเจอกันนะครับ